มาดูราคาทองคำล่าสุดกันนะครับ ราคาทองวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 24 กันยายน 2563 มาดูกันนะครับว่าในวันนี้ราคาทองจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนกัน เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ราคาทองวันนี้ประจำวันพฤหัสบดีที่ 24 กันยายน 2563 ประกาศเมื่อเวลา 9:27 น.โดยเป็นการประกาศครั้งที่ 1 ของวันนะครับ โดยราคาทองวันนี้เปิดตัวมาก็ปรับตัวลดลงไปทันทีที่ 250 บาท ถือว่าราคาทองในช่วงนี้มีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง ถือว่าเป็นช่วงขาลงของทองคำในช่วงนี้นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูราคาทองคำแท่ง 96.5% กันก่อนนะครับ รับซื้ออยู่ที่บาทละ 27,800 บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ 27,900 บาท ขยับมาดูกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ 96.5% กันต่อนะครับ รับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ 1,801 บาท รับซื้อเป็นบาทอยู่ที่บาทละ 27,303 บาท 16 สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ 28,400 บาท เรามาดูกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ 96.5% ของแต่ละน้ำหนักราคาทองกันต่อนะครับ เริ่มกันที่ราคาทองครึ่งสลึง ราคาจะอยู่ที่ 3,550 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 4,050 บาท ขยับมาต่อที่ราคาทอง 1 สลึง โดยราคาจะอยู่ที่ 7,100 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 7,600 บาท ราคาทอง 2 สลึง หรือราคาทอง 50 สตางค์ ราคาจะอยู่ที่ 14,200 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 14,700 บาท และราคาทอง 1 บาท ราคาจะอยู่ที่ 28,400 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 28,900 บาท และเรามาปิดท้ายกันที่ราคาทอง 2 บาท โดยราคาจะอยู่ที่ 56,800 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 57,300 บาท ซึ่งค่ากำเนิดเฉลี่ยนี้นะครับ เราคิดคร่าวๆอยู่ที่ 500 บาท แต่ว่าถ้าหากว่าเราไปทำการซื้อขายทอง ไม่ว่าจากร้านทองร้านไหนก็ตามนะครับ ค่ากำเนิดอาจจะมีค่าที่ไม่เท่ากันนะครับ บางร้านอาจจะคิดน้อยกว่า มากกว่า หรือเท่ากับ 500 บาทก็เป็นได้นะครับ ทางที่ดีเราต้องสอบถามทางร้านก่อนนะครับ ว่าคิดค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราค่อยไปบวกกับราคาทองที่เราจะทำการซื้อขาย เราจะได้ทราบราคาทองที่แท้จริงจากร้านนั้นๆกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคากันอีกครั้ง เราจะจัดทำคลิปแล้วแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆ ออกมากันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคลิปสาระดีๆ ที่นำมาฝากสามารถกดชมได้จากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ